Skill High Shield Skill High Shield คือ skill เพิ่มความสามารถด้านการรับรู้ให้สูงขึ้นอย่างมากแค่ชั่วขณะหนึ่ง กะจังหวะให้ดี ตรงนี้แหละ Shield Blade แดกไปซะ skill Heal
อา
Monster Undead แพ้ skill นี้จริงๆด้วย บ้าเอ้ย โดนแทงซะได้ ยังสามารถใช้ skill heal ได้อีกแค่3ครั้ง ถ้าเอามารักษาตัวเองแล้วก็จะไม่พอล้มไอ้บ้านี้ได้แน่ๆ จากนี้ไปจะเป็นการแข่งความอดทนละ ฮิว
อา
อัก แม่งเอ้ย เอาไปอีก ฮิว
อา
เหลือครั้งสุดท้ายแล้ว
อา
เยอะแยะแล้ว อย่ามาดูถูกพลทหารกิ๊กก๊อกแบบกูนะเฟ้ย skill heal
เออเออ
ชนะแล้ว โอ้ยเจ็บโว้ย ถ้าไม่รีบใช้ potion รักษาแล้วก็
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทิ้งอาวุธและมอบตัวซะ
ตอนที่8แสงสว่างและงานเลี้ยงสุรา อ้าวลืมคุณซาดาโยชิ
เออ โอ้เหล้าดีเลยนะเนี่ย
เขาชื่อคุโรกิ คาเนชิเกะ หรือคุณซาดาโยชินั่นเอง เพิ่งจบจากการต่อสู้แทบเป็นแทบตายกันมาหมาดๆ
อย่าขัดขืนแล้วอยู่นิ่งๆเลย ยกมือขึ้นแล้วเอามือไว้ข้างหลังแล้วนอนลง
ไอ้บ้าเอ้ย กูจะตายห่าอยู่แล้ว ขอเวลาฟื้นฟืนก่อนได้ไหมฟะ ไอ้คนใส่เกราะก็ด้วย อย่าขยับ ชุดเกราะเหรอ
ให้ช่วยไหม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ แต่ก็โชคดีนะครับ ที่ skill วิญญาณโดนปลดแล้ว
แต่คนที่เอา skill heal มาทุบใส่คนที่โดนคำสาปนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ
อ๋อ ขอบคุณที่ชมครับ
แต่ว่านะ นายน่ะทำไมถึงได้มากินเหล้ากับผมได้ล่ะ
หือ มีอะไรแปลกตรงไหนเหรอครับ
มีคนปกติที่ไหนเขามากินเหล้ากับ undead ล่ะ
เอาจริงดิ
ก็เล่นมีพลังไม่เหมือนชาวบ้าน แถมยังไม่ตกใจกับตัวผมด้วย สุดท้ายยังสู้กับผมได้สูสีอีก คุณน่ะเป็นมนุษย์จริงๆใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะพูดแบบนั้นได้หรอกนะ คิดว่าถ้าได้ร่วมก๊งด้วยกัน อาจจะเข้าใจอะไรกันมากขึ้นก็ได้นะ
ผมมันก็แค่คนมีประสบการณ์เยอะที่เข้าได้กับทุกคนแบบนั้นแหละ
แต่แบบนี้มันก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ เอาล่ะ ผมขอถามคุณหน่อย ทำไมคุณถึงไม่ฆ่าผมทิ้งซะล่ะ ผมน่ะถูกอัญเชิญมาในโลกใบนี้ตั้งแต่เมื่อ50 ปีก่อน ตอนนั้นผมโดนพวกนักพรตมันกักขังวิญญาณผม และทำให้ผมทำแต่เรื่องสกปรกให้พวกมัน รวมถึงเมื่อกี้ที่ผมเกือบจะฆ่าพวกคุณ รวมถึงคนที่อยู่รอบๆด้วย
ผมน่ะมีคนรู้จักเป็น undead น่ะ แล้วก็หนึ่งในคนเหล่านั้นเป็นถึงผอ.สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลยล่ะ เจอกันทีไรเขาก็จะหัวเราะแบบเสียงสูงทุกที แต่สำหรับผมแล้วเขาก็เป็นแค่ป้า undead ที่ใจดีน่ะ ผมก็เคยถามแกนะว่าทำไมถึงมาทำงานที่นี่ล่ะ แกก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่า
เพื่อชดเชยสิ่งที่เคยทำไปจ้ะ
ในอดีตเห็นว่าแกเป็นนักรบหญิงที่มีชื่อเสียงมาก พอตายไปแล้วโดนอัญเชิญมาเป็น undead ช่วงแรกๆแกก็จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ที่แกมีความทรงจำเหลืออยู่ก็มีแต่ความทรงจำเกี่ยวกับงานสกปรกที่ทำลงไปแค่นั้น
จำไม่ได้จึงไม่สามารถชดเชยสิ่งที่ทำลงไปได้ทั้งหมด ดังนั้นแล้วป้าถึงได้อยู่ที่นี่ไงจ๊ะ
เวทอัญเชิญน่ะเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก คนตายแล้วเอาเขามาใช้เป็นเครื่องมือทำชั่วให้พวกมัน นี่แหละคือเรื่องที่ผมรู้ ก็จะประมาณนี้แหละ
ขอบคุณมาก
เป็นครั้งแรกนะที่มีคนก้มหัวขอบคุณให้ผมแบบนี้น่ะ แต่ก็นะ หลังจากที่กลับมาที่โลกนี้แล้ว ก็เพิ่งเจอเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยแฮะ แต่ก็ปิดจ็อบได้แล้ว จะได้กลับสู่ชีวิตปกติสักที หือ กุญแจ ทำไมกุญแจไม่ได้ล็อกล่ะ skill ตรวจจับการเคลื่อนไหวเล็กมีปฏิกิริยา เอ็งเป็นใครกัน มาอยู่ห้องนี้ได้ยังไง ใครวะที่เข้ามาอยู่ในห้องของตูเนี่ย ตอนที่9ระวังตัวและทำงาน แกเป็นใครวะ ไอ้ยาตกใจหมดเลย พี่ชายนี่เอง น้องชายของชิเงรุ สึกิยามะทาเครุ ทาเครุเหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ทำไมน่ะหรอ ก็เป็นห่วงพี่นะสิ ถึงได้รีบมาเนี่ย อ้าวยิ้มหน่อย อะไรฟะเนี่ย ก็พอดีแม่โทรมาบอกว่าติดต่อพี่ชายแกไม่ได้เลยนะ เอาละบอกแม่ก่อนดีกว่าว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่ จะว่าไปมือถือฝากไว้กับพวกผู้กล้าฝั่งนู้นนี่หว่า แถมยังมีข่าวใหญ่ที่เพิ่งออกไปนั่นอีก แม่ก็เลยเป็นห่วงนะสิ หือ ข่าวอะไรนะ อ้าวพี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ข่าวนี้ยังไงล่ะ วันนี้ที่เมืองใกล้ๆกับโรงแรมสกายแครปเปอร์ ช่วงเวลา 16 นาฬิกา เกิดเหตุนักดาบโครงกระดูกถือดาบไล่ฟันชาวบ้านรอบๆ และในจังหวะที่กำลังจะเข้าทำร้ายหญิงสาวรายหนึ่ง ได้มีบุคคลปริศนาโผล่ออกมาช่วยหญิงสาวไว้ What the เขานี้น่ะมันอยู่ใกล้ๆกับห้องพักพี่ไม่ใช่เหรอ นักรบความไวแสง เพราะคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าการต่อสู้มันไวมากจนมองตามแทบไม่ทันเลย ทั้งข่าวบนเน็ตรวมถึงเว็บบอร์ดคุยกันว่ามันไม่ใช่ความสามารถของมนุษย์ละ แต่ก็นะ พี่ชายน่ะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วสินะ อะไรวะเนี่ยเรื่องเชี่ยอะไรวะนักรบความไวแสงคืออะไรวะ กูเพิ่งจะกลับมาได้แค่วันเดียว ก็เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ถ้าตำรวจเกิดขึ้นไหวแล้วสงสัยขึ้นมา แล้วอยู่ดีๆบุกเข้ามาที่ห้องแล้วจับกูไป ตูอาจจะโดนจับไปผ่าทดลองก็ได้เด้ โอ้ในเน็ตเขาบอกว่ามีการจัดตั้งทีมขึ้นมาจะทำการสืบสวนเรื่องนี้ด้วยแหละ เชียร์แล้วไง หือทำไมเหรอ หรือว่าพี่จะสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่เลย ตูไม่ได้ทำเรื่องอะไรผิดแท้ๆ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนกลายเป็นผู้ร้ายที่มีหมายจับได้หรอฟะเนี่ย เรื่องนักรบที่ออกเป็นข่าวไปก็แตกตื่นแล้วนะ วันนี้เหนื่อยแล้วรีบนอนดีกว่า กะจะนอนที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เย้ขอบคุณมากนะครับ สมแล้วที่เป็นพี่ชายของผม แต่จะว่าไปวันนี้ออกจากงานก่อนเวลานี่หว่า พรุ่งนี้ต้องไปก้มหัวขอโทษก่อนละสกิยามะคุง ผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะ ขอโทษด้วยนะครับ ที่เมื่อวานออกจากงานไปกระทันหันนะครับ แต่ถ้าปลอดภัยไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ แต่เห็นข่าวของนักรบความไวแสงที่เกิดขึ้นค่อนข้างเป็นห่วงนะ กำแม้กระทั่งผู้จัดการก็ดูเหรอ เรื่องนั้นที่โรงเรียนหนูก็พูดกันเยอะเลย ตอนที่เอาข่าวถ่ายทอดสดน่ะ มันดังมาก พูดกันทั้งในเว็บเพจ นี่แทบไม่เลยล่ะ พนักงานใหม่ คายามาซัง คลื่นลูกใหม่ที่กำลังพัดผ่านเข้ามาสินะคะ คลื่นบ้าคลื่นบออะไรเล่า นี่เมื่อวานได้ดูข่าวไหม ดูซิดูซิข่าวของนักรบความไวแสงใช่ไหมล่ะ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยไม่ใช่เหรอ แหมคุณลูกค้ามีแต่คุยเรื่องของนักรบความไวแสงกันทั้งนั้นเลยนะ นี่แหละค่ะ เรื่องที่กำลังมันเลย ชิปหายแล้ว แต่ดูจากภายนอกแล้วก็นะ ใส่ชุดเกราะมีผ้าคลุม แต่ใส่ชุดธรรมดาที่มันคอสเพลย์ชัดๆ แถมเซนส์ในการแต่งตัวนี่ไม่ผ่านเลยนะ กำทำไมรู้สึกเจ็บปวดได้ฟะ เพื่อนๆของหนูเองก็พูดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่านะ การที่เขาเข้าไปช่วยหญิงสาวที่กำลังถูกคุกคาม โดยคนที่ถือดาบอยู่ด้วยน่ะสำหรับหนูแล้วเขาน่ะเป็นคนที่เท่มากๆเลยล่ะค่ะคายามาซัง โย่พี่ชาย ทาเครุนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าร้านที่แนะนำน่ะ จะเป็นร้านนี้น่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เมื่อตอนนั้นนี่ทำไมถึงมากับทาเครุล่ะ อาจารย์คาจิมะเป็นคุณครูของผมเองครับ เห็นว่าอยู่แถวๆนี้เลยชวนมากินข้าวกลางวันกันน่ะ แต่ก็นะ พอทาเครุคุงพามาก็เป็นร้านนี้ซะได้นะสิ เพราะอย่างนั้นก็ขอเหมือนทุกทีนะ โอ้โห น่าอร่อยจัง สั่งเลี้ยงทั้งหมู่บ้านไม่เคยเปลี่ยนจริงๆ กินให้เยอะๆ เติมพลังให้มีแรงไว้ก่อนทำงานด้วยล่ะ หลังจากนี้งานจะเพียบเลยนะ
เห็นพูดว่าจะเกณฑ์นักศึกษามาช่วยงาน ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรเหรอครับ
อ๋อ มีงานใหม่ติดต่อเข้ามาน่ะ ให้ช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับนักรบความไวแสงน่ะ